มารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ เปิดรายการวันนี้ขอ อนุญาตปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมสตีลและท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนครับผม
ค่ะ ทำไมถึงต้องขออนุญาตเลยเหรอคะพี่คริสคะ
ใช่ครับผมเพราะรู้สึกว่าพวกเขาอดทนกันเหลือเกิน
ใช
และก็สู้กันเหลือเกินที่จะแย่งกันตบ
่
ตบติด
ค่ะ
แต่โอกาสมาไม่ถึงนั่นหมายความว่าถ้าเกิดทีมสตีลพลาดโอกาสท่านผู้ชมทางบ้านที่ตอบถูกเข้ามาที่เราจะ
นี่
random ไปหาว่าใครจะเป็นผู้โชคดีแบ่งกันคนละครึ่งกับทีมสตีล
ค่ะ
ก็หมดโอกาสไปเหมือนกันแต่อยากจะบอกว่าอย่ายอมแพ้เพราะไม่แน่โอกาสอาจจะเป็นของคุณได้ทุกเมื่อ
โอ้โฮ ถูกต้อง
นะครับตราบใดที่เรายังมีการถอดรหัสกับดาวินชีอยู่
นะคะ
มีโอกาสที่จะหลุดไปอย่างแน่นอน
อืม ค่ะ
และกลับมาที่ผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งคู่ครับ
โอ้โฮ ตอนนี้ต้องส่งกำลังใจให้เต็มที่เลยทั้งคู่เลยนะคะ
คู่นี้ต้องบอกว่าทรหดไม่แพ้คู่อื่นๆนะครับจากตอนแรกนะครับคุณเอเจก็ถูกนำไปก่อนเลยแต่สุดท้าย
ใช่
ก็ตีทัพกลับมาได้ตอนนี้นะครับขึ้นมาเป็นฝ่ายนำแล้วนะครับสมศักดิ์ศรีแชมป์จริงๆ
อืม
เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน แต่คู่ต่อสู้ของเขาคนนี้ไม่ธรรมดามากๆเรามาดูกันครับว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน สุดท้ายของคุณขนุน จะ เป็น อย่างไร หมดหน้าตักคุณขนุนครับ
เต็มที่ค่ะ เต็มที่ค่ะ
มาครับโอกาสสุดท้ายของคุณขนุนนะครับดาวินชีขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ มาครับคุณหนูครับ
ม้านิลมังกรค่ะ
ม้านิลมังกร ถูกต้องครับ ภาพแรกภาพของพี่ม้าก็ม้านะครับภาพที่สองนะฮะอัญมณีนะฮะนินนะครับก็นินและภาพที่สามมังคุดแต่มาแค่ครึ่งเดียวครึ่งแรกก็คือมัง
ค่ะ มัง
และภาพสุดท้ายมือหรือกรนั่นเองม้านินมังกร สองพัน ต่อ แปดพัน ครับ แต่ก็ยังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับเพราะว่าต้องทำให้ได้อีกหนึ่งครั้งใช่ไหมครับคุณเอเจครับ
<chuckles>
ใช่ครับ
สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันแน่นอนฮะ
หมดหน้าตักน้องขนุนอีกครั้งครับ
<laughs> สู้อีกครั้ง สู้อีกครั้งค่ะ
สี่พัน นี้ถ้าได้ไปก็จะพ้น พ้นน้ำเพราะว่าคุณเอเจเหลืออยู่ หกพัน มันจะตามกันอยู่ใกล้นิดเดียว แต่ก็เป็นโอกาสปิดจ็อบนะคุณเอเจสวยงามเลย สี่พัน นี้ดึงกลับไปปิดแชมป์สมัยที่สิบเอ็ด หนึ่งหมื่น บาทนอกจากคุณขนุนเขาจะสู้ยิบตา สี่พัน ตรงกลางโอกาสสุดท้ายของคู่ต่อสู้คุณขนุนนะครับอีกหนึ่งครั้ง Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
คิดว่าจะงาม คิดว่าจะงาม คิดว่าจะงาม
เบอร์สองค่ะ
พี่จุมาแล้วนะฮะ
ค่ะ พี่จูค่ะ
คิดว่าจะงาม คิดว่าจะงาม
ขนุนครับ
กระสวย
ถูกต้องครับ แล้วไปพร้อมกันอ่ะ
มันเฉือนเชื่อนเฉือนกันเหลือเกินคู่นี้
คิดว่าจะงามฉันกะสวย
ค่ะ เออ
กะสวยไม่ใช่คำแต่ถ้าเกิดออกเสียงให้ชัดแหละกระสวย
กระสวย
ใช่เลยเป็นคำเฉพาะเลยกระสวยอวกาศ
โอ้โห
สี่พัน ต่อ หกพัน ครับ แชมป์ครับเขาตีตื้นมาห่างเราอยู่แค่ สองพัน ทำยังไงดี
สองพันครับ
สองพัน มาครับเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางนี้ถ้าเกิดผู้ตามนั่นคือคุณขนุนที่มีอยู่ สองพัน ได้ไป
ค่ะ
คดีพลิกกลับมาอีกรอบแล้ว
อ่า
คุณขนุนจะกลับมาเป็นฝ่ายนำทันที แต่ถ้าหลุดข้อหน้า หมดหน้าตักอีกครั้งคุณต้องทำให้ได้สามรอบติดนะฮะขนุนครับ สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ มาครับ
เผาผลาญค่ะ
เผา ผลาญ ถูกต้องครับ
โอ้โห อย่างไวเลย
ไวมากๆ ภาพแรกคือภาพของการเผาผลไม้นะผลนะผลที่ออกมาจากต้นนะเผาผลแต่พอใส่สระอานะครับและยอหญิงเข้าไปกลายเป็นเผา
โอ้ ค่ะ
ผลาญคดีพลิกครับท่านผู้ชม น้องขนุนครับ หกพัน ต่อ สี่พัน ครับ
ที่ฉันขนลุกไปหมดแล้วค่ะเนี่ยไม่ใช่แอร์หนาวด้วยนะคะ
ไม่ใช่แอร์หนาวด้วย
แต่คือแบบความตื่นเต้นของคู่นี้พลิกกันไปพลิกกันมาจนแม้กระทั่งคุณขนุนเหลือ หนึ่งพัน สุดท้ายแต่ตอนนี้สถานการณ์กลับมาอีกอะไรครับเนี่ย
ลองมาดูกันครับแชมป์ครับเมื่อกี้เรานำอยู่ตอนนี้เราตาม สู้ไหมสู้เท่าไหร่
สองพันครับ
สองพัน มาครับ เป็น สี่พัน ตรงกลาง และแน่นอนโอกาสทำให้คดีพลิกกลับมา
ค่ะ
จะทำได้หรือเปล่าจะกลับมาเป็น หกพัน สี่พัน ฝั่งแชมป์หรือไม่
ค่ะ
สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสามพยางค์ครับ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ ไปไม่ทันแล้ว ขนุนครับตอบครับ
ทางสายหลัก
ถูกต้องครับ โอ้ยแชมป์มียั้ง แชมป์จะไปแล้วยั้งไว้นิดเดียว ไม่ทันน้องขนุนครับผมภาพแรกภาพของการถักภาพที่สองไม่ทันแล้วก็คือไปสายภาพที่สามรางถักสายรางทางสายหลักออกเสียงชัดทางสายหลัก แปดพัน ต่อ สองพัน ครับน้องขนุนครับ
โอ้โห
โอ้ แต่ยังดีครับที่คุณสามารถแบ่งเล่นได้ สิบสมัยแล้วคุณเอเจ สิบสมัยแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ เราตามอยู่และเผอิญเผอิญตามอยู่ เยอะและเราเหลืออยู่แค่ สองพัน สุดท้าย มีอยู่แค่สองทางครับ หมดหน้าตักวัดเอาแล้วเอาแต้มกลับคืนมาให้ได้มาก หรือจะไปทีละสเต็ป ทีละพัน สิบสมัยแล้วนะเอายังไงครับ
แบ่งเล่นครับ
แบ่งเล่นนะครับมาครับ คนละ หนึ่งพัน ครับเป็น สองพัน ตรงกลาง
ผู้ชายคนนี้ไม่เคยเจองานง่ายเลย
ไม่เคยเจองานง่ายเลยจริงๆ สองพัน ตรงกลางถ้าดึงกลับมาได้จะขึ้นมา สามพัน ต่อ เจ็ดพัน นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด ข้อหน้าโอกาสสุดท้ายต้องหมดหน้าตักสำหรับ แชมป์ เอ เจ ของเรา สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ลูกของลูกของสัตว์คล้ายปลิง
สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ลูกของลูกของสัตว์คล้ายปลิง ลูกของลูกของสัตว์คล้ายปลิง ลูกของลูกของสัตว์คล้ายปลิง
เรเจครับ
รากฐานครับ
ถูกต้องครับ ลูกของลูกนะฮะก็คือหลานสัตว์คล้ายปลิงก็คือทากนะหลานทากรากฐานนั่นเอง สามพัน ต่อ เจ็ดพัน ครับ คุณขนุนครับเขามี สามพัน เรามี เจ็ดพัน
สองพันค่ะ
สองพัน นะ
สองพัน
ไม่ไม่กล้าปิดนะ
ไม่ค่ะ
ไม่กล้าปิดจ็อบนะเอา สองพัน เนาะ มา คนละ สองพัน ครับ สี่พัน ตรงกลาง และเป็นโอกาสตีเสมอของคุณเอเจครับ ดึง สี่พัน นี้ได้กลับมาเสมอกันที่ ห้าพัน แต่ถ้าหลุดไป หมดหน้าตักในข้อหน้าเช่นเดียวกัน สมาธิครับ สี่พัน ตรงกลางโอกาสตีเสมอของแชมป์ Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ ฉันไม่เล่นด้วยแล้วนะเชอะ แชมป์ครับ
หงอนไก่ครับ
ตีเสมอจนได้ครับ ภาพแรกหอหีบ ตั้งไว้จากหีบ ฉันไม่เล่นด้วยแล้วนะเชอะ
เออ
งอนไก่ซะงั้นแต่หีบไปใส่ไว้ข้างหน้างอนก็เลยกลายเป็นงอน
อืม
ไก่ เหนื่อยแทนจริงๆคู่นี้ มาเสมอกันที่ ห้าพัน ครับ คุณขนุนครับ สู้เท่าไหร่
สองพันค่ะ
สองพัน มาครับ สองพัน รวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณหนุ่มครับ
ตะแกรงค่ะ
ตะแกรง ถูกต้องครับ ตอนแรกภาพก็ตะก้ออยู่ดีๆแหละฮะแต่อยู่ดีก็หายไปเหลือแต่ตะนะครับผมและภาพที่สองคือ
ค่ะ
แอร์โฮสเตส ก็แอร์ใส่ตั้งไว้และภาพสุดท้ายคือกรงมาประกบกับแอร์กลายเป็นแกรง เจ็ดพัน ต่อ สามพัน ครับ โอ้ขึ้นไปอีกแล้ว ขึ้นไปอีกแล้วแชมป์ครับ
สองพันครับ
สองพัน มาครับ สองพัน รวมเป็น สี่พัน ตรงกลางโอกาสตีเสมอที่ ห้าพัน กันอีกครั้งแต่ถ้าทำไม่ได้ล่ะ แชมป์ ข้อหน้า หมดหน้าตักครับ
นี่รหัสที่เท่าไหร่แล้วคะพี่
รหัสต่อไปนี้จะเป็นรหัสที่ ยี่สิบเอ็ดสำหรับคู่นี้
ค่ะ
สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เอาดาบฟาดค้างไว้
Davinci ขอสองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เอาดาบฟาดค้างไว้ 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 เอาดาบฟาดค้างไว้
มาครับแชมป์ครับ
แฟชั่นครับ
ถูกต้องครับ เอาดาบฟาดค้างไว้ คือการฟันแล้วแช่ ฟันแช่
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 โถ
แฟชั่นเสมอกันที่ ห้าพัน อีกครั้งครับ
เออรบกวนถ่ายภาพพวกเรา ซี จี ค้างไว้แล้วก็เล่นกันไปเลยได้ไหมคะ ดิฉันไม่เคยดูอะไรยาวนานขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะแต่เก่งกันมากจริงๆปรบมือให้ทั้งคู่เลยนะคะ
เออ นะ
คือถือว่าใช้รหัสภาพกันไปเยอะแต่ ปล่อยหลุดมาน้อยมากนะอันนี้ต้องยอมรับความเก่งเลยค่ะ
ใช่ ย้ำกันอีกครั้งครับตอนนี้เสมอกันที่ ห้าพัน เท่ากับว่ารวมกันเนี่ยยังมีอยู่ถึง หนึ่งหมื่น
ค่ะ
หนึ่งหมื่น นี้ ใครจะได้ไปหรือใครจะเสียไปเท่าไหร่เรายังไม่รู้ เพราะตอนนี้เสมอกันอยู่คนละ ห้าพัน อีกแล้ว
ค่ะ
คุณขนุนครับ
สองพันค่ะ
สองพัน มาครับผม สองพัน ตรงกลางอีกแล้วครับท่าน ใครจะขึ้นนำ เจ็ดพัน ต่อ สามพัน ละ ทีนี้ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ สาม
เบอร์เก้าค่ะ คุณโอ ได้ตอบแล้วคุณโอเชิญเลยค่ะ
ฉลาดเป็นกรดครับ
คุณนั่นแหละฉลาดเป็นกฎถูกต้องครับผม ภาพแรกนะครับผมชอชิงนะครับชอชิงไปใส่กับลานะรออาเป็นฉลา
ค่ะ
ใส่เด็กเข้าไปในภาพที่สามก่อนเป็นฉลาดพอฉลาดได้เสร็จปุ๊บเด็ก กลายเป็นกรกรอแล้วใส่ดอเด็กปิดท้ายเข้าไปอีกฉลาด เป็น กรด
กรด
สุดยอดครับ
โอ้และฉลาดเป็นกรดขนาดนี้ขอมอบนะคะรางวัลแห่งความพยายามด้วยนะคะคุณโอกดบ่อยมากนะคะกิฟต์เซตจากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันค่ะ โอ้ยอดเยี่ยมเลย
สู้กันอย่างสุดๆจริงๆนะครับจนตอนนี้ หลุดไปจนได้ ยังเสมอกันอยู่ครับแต่เสมอกันที่ สามพัน
อืม
มาครับอัตโนมัติครับคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง ใครได้ไปขึ้นนำ ห้าพัน ต่อ หนึ่งพัน แต่ถ้าหลุดไปข้อหน้า หมดหน้าตักทั้งคู่นะครับ สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
บุตรเขาทราย ที่ปลูกข้าวของเด็ก บุตรเขาทราย ที่ปลูกข้าวของเด็ก บุตรเขาทราย ที่ปลูกข้าวของเด็ก
ขนุนครับ
ลูกระนาดค่ะ
ลูกระนาด ถูกต้องครับ โอ้โห
โอ้โห
เป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆถึงช่วงจะสั้นกว่าแต่ต้องคิดนะครับว่าการคำนวณหรือการถอดรหัสของเธอนั้น
ต้องไวจริงๆ
ไว ไวจริงๆบุตรของเขาทรายก็ลูกระ ที่ปลูกข้าวของเด็กก็คือนาและใส่ดอเด็กไปนะฮะก็ลูกระนาด
เด็ก
เลยทำให้ตอนนี้คุณขนุนครับดึง สี่พัน ตรงกลางกลับไปได้ขึ้นนำ ห้าพัน ต่อ หนึ่งพัน นั่นหมายความว่า รหัสต่อไปนี้ แชมป์ไม่มีสิทธิ์แบ่งเล่น หมดหน้าตักแชมป์ครับ สิบสมัยนะครับเงินรางวัลสะสม เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับสำหรับคุณ เอ เจ นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเขาถ้าต้องการที่จะไปต่อเพื่อ คว้าแชมป์สมัยที่สิบเอ็ดและต้องสู้ให้ได้ กับคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆสาวคนนี้คุณขนุน โอ้โหจะเป็นยังไงนั้นจะรักษา แชมป์ไว้ได้อีกสมัยหรือเปล่าหรือจะจบอยู่เพียงเท่านี้ หมดเวลาจริงๆดันให้สุดแล้วครับท่านผู้ชมแต่หมดเวลาจริงๆอดใจรอกันอีกนิดแล้วกลับมาพบกันต่อกับ Davinci เกมถอดรหัสครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ